อาการของคนหลายใจครับมันมีอยู่หลายประเภทมากเลยบางคนครับหลายใจในเชิงชู้สาวบางคนหลายใจด้วยคำพูดที่มันหยอดหวานให้คนเนี่ยมาหลงรักสำหรับเรื่องราวของโลกฟุตบอลครับมันไม่ต่างกันเลยครับมีผู้เล่นคนหนึ่งที่เป็นกระแสข่าวย้ายทีมก่อนหน้านี้แล้วแฟนบอลเนี่ยต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมากครับคนคนนั้นคือมอยเซสไกเซโดครับซึ่งคำพูดของเขาเนี่ยทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบันเลยทำให้เจ้าตัวเนี่ยดูเป็นคนหลายใจไม่ใช่น้อยครับแล้วเรื่องราวอะไรบ้างที่ทำให้เขาเนี่ยดูเป็นคนหลายใจครับเดี๋ยววันนี้ขอบสนาม INSIDE จะนำมาเล่าให้ฟังกันครับอย่างแรกเลยครับเราอาจจะต้องย้อนรอยเรื่องราวไปจุดเริ่มต้นของเขากับกีฬาฟุตบอลกันก่อนเพื่อที่สุดท้ายแล้วเพื่อนๆจะได้เข้าใจว่าทำไมเขานั้นดูเป็นคนหลายใจแบบนี้ครับย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นของเขาครับที่ประเทศบ้านเกิดอย่างเอกวาดอร์ประเทศที่เต็มไปด้วยดอกไม้แห่งความรักอย่างเช่นดอกกุหลาบครับแต่เมืองที่เขาอาศัยอยู่นั้นมันไม่ได้สวยงามดังเช่นดอกกุหลาบเลยครับซึ่งเขาเติบโตมาในเมืองซานตาโดมิงโกครับเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความยากจนเด็กแว้นยาเสพติดและแก๊งมาเฟียที่พร้อมจะก่ออาชญากรรมได้ทุกๆวันครับถึงแม้ว่าเขาจะเติบโตในเมืองที่มีแต่ความดำมืดแต่เขาไม่ได้ถูกล่อลวงและชักจูงไปในทางที่ผิดเลยครับเมื่อกีฬาฟุตบอลกลายเป็นสิ่งที่นำทางชีวิตเขามาตั้งแต่เด็กๆซึ่งจุดเริ่มต้นการเล่นฟุตบอลของเขาครับไม่ได้ perfect และพร้อมไปซะทุกอย่างครับอีวานแกร่าครับโค้ชที่เปรียบเสมือนพ่อบุญธรรมของไกเซโดเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ผ่านเดอะไทม์ไว้อย่างนี้ครับสมัยไกเซโดเด็กๆเราไม่มีเสาประตูดังนั้นพวกเขาจึงวางก้อนหินบนถนนเป็นประตูแทนบางครั้งเขาลงเล่นด้วยไม่มีการสวมรองเท้าครอบครัวของเขายากจนมากเมื่อใดก็ตามที่เราไปเล่นที่เมืองอื่นเขาจะเป็นคนสุดท้ายที่มาถึงรถบัสเสมอเพราะบางครั้งครับเขาไม่มีเงินสำหรับค่าโดยสารที่จะเดินทางเขาไม่มีรองเท้าสำหรับเตะฟุตบอลเลยบางครั้งเพื่อนก็ให้เขายืมจนกระทั่งผมต้องซื้ออีกหนึ่งคู่ให้เขาแต่เขาเก่งที่สุดที่นี่เขาจะลงเล่นได้ทุกที่ซ้ายขวาในตำแหน่งกองกลางและถ้าเรากำลังจะแพ้เขาจะเป็นคนพูดกับผมเองว่าส่งผมลงไปเป็นผู้รักษาประตูเพราะเด็กหนุ่มคนนี้อยากมีส่วนร่วมเสมออะไรก็ได้ที่มันเป็นฟุตบอลครับต้องบอกนะครับว่านี่คือความพยายามของเด็กน้อยคนหนึ่งเลยในเมืองที่เต็มไปด้วยสิ่งมืดมนจนกระทั่งปี 2016 ครับสโมสรอินดิเพนเดนเต้เดลวัลเล่ตัดสินใจเซ็นสัญญาไกเซโดหลังเจ้าตัวมีโอกาสได้ไปทดสอบฝีเท้าครับพอไกเซโดได้กลายเป็นนักเตะของสโมสรอย่างเป็นทางการแล้วหลังจากนั้นครับมันคือบททดสอบงานหินของเจ้าตัวเลยก็ว่าได้โดยกาโลโรดริเกสครับเฮดโค้ช U16 ณเวลานั้นของทีมได้ออกมาเล่าเรื่องราวนี้ภายหลังว่ามันไม่ใช่การปรับตัวที่ง่ายเลยสำหรับไกเซโดเขามาจากย่านที่ยากจนมากเมืองที่เต็มไปด้วยยาเสพติดการลักขโมยความรุนแรงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันจู่ๆวันหนึ่งรอบตัวเขาก็มีสภาพแวดล้อมที่ดีมีอาหาร3มื้อต่อวันครบถ้วนชีวิตประจำวันต่างๆก็เปลี่ยนไป มอยเซ่เกือบไปแล้วเขาเศร้ามากครับเขาไม่ได้ปรับตัวเขาอยากกลับบ้านเด็กหลายคนที่ย้ายมาพวกเขาเป็นคนที่กล้าแสดงออกแต่มอยเซ่นั้นเป็นคนที่เงียบขรึมและขี้อายเขาท้อจนถึงขั้นจะยอมแพ้อ้อนวอนแม่ของเขาให้พากลับบ้านแต่เธอบอกกับเขาไว้แบบนี้ครับลูกยอมแพ้ไม่ได้แล้วนะลูกมาไกลขนาดนี้แล้วทันใดนั้นครับเมื่อสิ้นสุดเสียงกำลังใจจากแม่ไกเซโดก็มุ่งมั่นมากกว่าเดิมเลยทีเดียวครับจนทำให้เขาผ่านจุดนั้นมาได้ปี 2020 ครับเขาเริ่มฉายแววกับทีมชุดใหญ่ U20 ในศึกโคปาลิเบอร์ตาโดเลสในการพาทีมของเขานั้นชนะลิเวอร์เพลททีมจากอาร์เจนตินาในรอบชิงชนะเลิศหลังจากโชว์ฟอร์มโดดเด่นได้ในนัดนั้นครับเวลาก็ล่วงเลยมาอีก 7 เดือนเขาได้ลงเล่นในศึกเดิมอย่างโคปาลิเบอร์ตาโดเลสแต่ครั้งนี้มันแตกต่างกว่าเดิมก็คือเขาได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ซึ่งเกมนี้ครับทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นนักเตะที่ทั่วทั้งทวีปอเมริกาใต้ต่างจับตามองจากประตูสุดน่าทึ่งครับที่เขายิงใส่ฟลาเมงโกทีมชื่อดังจากบราซิลและจบด้วยการพาทีมต้นสังกัดนั้นถล่มคู่แข่งไปได้ถึง 5-0 ซึ่งในปีเดียวกันครับก็เป็นปีเดียวกันที่เจ้าตัวได้หยอดคำหวานใส่ทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอย่างสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับหลังตำนานปีศาจแดงอันโตนิโอวาเลนเซียเอ่ยปากชวนรุ่นน้องทีมชาติมาเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดผ่านสื่ออย่างเดอะซันว่าเขาเป็นนักเตะที่มีศักยภาพอย่างแท้จริงและเห็นได้ชัดว่าเขาคิดว่าในที่สุดเขาอาจจะดีพอจะลงเล่นให้กับยูไนเต็ดแต่เขาอาจจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ต้องใช้เวลาในการพัฒนาสักหน่อยหวังว่าไกเซโดจะไปทีมใหญ่ในอังกฤษได้เขาเป็นเด็กถ่อมตัวเขาเกิดมาเพื่อความยิ่งใหญ่และหวังว่าเขาจะสามารถมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทันใดนั้นครับไกเซโดก็หยอดคำหวานตอบกับรุ่นพี่ผ่าน The Athletic เลยว่าความฝันของผมคือการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันโตนิโอ วาเลนเซียเป็นตัวอย่างที่น่าติดตามโดยความแข็งแกร่งความทุ่มเทของเขา เขาสามารถไปถึงระดับนั้นได้นั่นคือการกระตุ้นให้ฉันทำงานหนักต่อไปและทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่ท้ายที่สุดครับมันไม่เกิดขึ้นครับดีลนี้ณตอนนั้นค่าตัวไกเซโดถูกมากๆเลยราคาเพียงแค่ 4.5 ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งยูไนเต็ดไม่มีปัญหากับค่าตัวครับแต่ที่ล้มดีลไปเนี่ยก็เพราะว่ามีปัญหากับค่ากินเปล่าหรือค่าธรรมเนียมที่ต้องจ่ายกับเอเย่นของไกเซโดแต่ทว่าไบรตันครับไม่คิดเช่นเดียวกับยูไนเต็ดพวกเขาเข้ามาและหาทางจัดการเรื่องชำระเงินเหล่านั้นเพื่อให้ได้ตัวนักเตะทีมชาติเอกวาดอร์รายนี้ไปครองและพวกเขาก็ทำสำเร็จในที่สุดครับหลังจากนั้นครับไกเซโดก็ถูกปล่อยยืมตัวไปเก็บประสบการณ์ที่เบลเยียมกับทีมพันธมิตรของไบรตันอย่างสโมสรเบียร์ช็อตก่อนจะกลับมาเล่นให้กับไบรตันอีกครั้งในปี 2022 ครับซึ่งพอได้โอกาสกับไบรตันอย่างจริงจังไกเซโดก็ไม่ทำให้สโมสรต้องผิดหวังเขาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากครับจนสโมสรยักษ์ใหญ่ในอังกฤษต่างจับตามองเขาอีกครั้งซึ่งสโมสรที่เรากำลังจะพูดถึงก็คืออาร์เซนอลที่นำทัพโดยมิเกลอาร์เตต้านั่นเองครับณตอนนั้นครับอาร์เซนอลยอมทุ่มเงินมากถึง70ล้านปอนด์แต่ก็ถูกไบรตันปฏิเสธทันทีครับเพราะว่าไม่ต้องการปล่อยนักเตะรายนี้ไป ในช่วงตลาดมกราคมและถึงแม้ครับสโมสรจะปฏิเสธข้อเสนอไปแล้วแต่ทว่าตัวของไกเซโดเองก็ยืนยันผ่านอินสตาแกรมด้วยว่าตัวเองนั้นมีความคิดเรื่องจะย้ายทีมเพื่อต่อยอดความฝันของเขาโดยไกเซโดกล่าวไว้แบบนี้ครับความฝันของผมคือการเป็นผู้เล่นที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของเอกวาดอร์ผมภูมิใจครับที่สามารถกลายเป็นผู้เล่นที่มีค่าตัวมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์สำหรับไบรตันได้ซึ่งจะทำให้พวกเขานั้นสามารถลงทุนใหม่ได้และช่วยให้สโมสรประสบความสำเร็จต่อไปแฟนๆยอมรับผมในหัวใจของพวกเขาและพวกเขาจะอยู่ในหัวใจผมเสมอดังนั้นผมหวังว่าเขาจะเข้าใจว่าทำไมผมถึงคว้าโอกาสอันยอดเยี่ยมนี้สุดท้ายครับมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงอีกครั้งครับที่ไคเซโดไม่ได้ย้ายครับแล้วก็โดนสโมสรไบรตันเนี่ย drop เพียงไม่กี่เกมและต่อสัญญาใหม่ในที่สุดแต่ด้วยความยอดเยี่ยมของไกเซโดที่แสดงลงมาผ่านผืนหญ้าในสนามมันจึงไม่แปลกครับที่หลังจบฤดูกาลสโมสรยักษ์ใหญ่ก็ยังให้ความสำคัญในตัวเขาเช่นเคยและเจ้าตัวครับเหมือนเดิมเลยครับหยอดคำหวานใส่ตลอดครับอย่างเช่นเมษายนที่ผ่านมาไกเซโดครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อสเปนครับอย่างคาเดนาครับโดยเขากล่าวไว้แบบนี้ครับผมชอบเรอัลมาดริดมันเป็นความฝันของผมเสมอที่จะได้เล่นให้กับเรอัลมาดริดมันดีมากครับที่จะได้เห็นวิธีการเล่นของมาดริดและบุคลิกของนักเตะอย่างวินิซิอุส คามาวินกา บาลเบเดผมสนุกมากครับกับการดูโทนี่โครสในการเล่นให้กับมาดริดคุณต้องทำงานหนักมากตอนนี้ผมกำลังทำได้ดีมากแล้วทำไมล่ะวันหนึ่งผมถึงไม่สามารถไปร่วมทัพเรอัลมาดริดได้และคว้าแชมเปี้ยนลีกมันเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผมครับซึ่งเรื่องของเรอัลมาดริดกับไกเซโดอาจจะเป็นเรื่องของอนาคตก็ได้ครับแต่เรื่องที่เป็นปัจจุบันจริงๆก็ต้องบอกเลยว่าต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนสิงห์บลูเป็นอย่างมากครับที่ได้นักเตะคุณภาพอย่างมอยเซ่ไกเซโดไปร่วมทีมแต่สิ่งที่ลืมไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับไกเซโดนั่นก็คือหลังจากที่เขาร่วมทีมอย่างเป็นทางการกับเชลซีแล้วเนี่ยเขาก็ได้หยอดคำหวานใส่แฟนสิงห์บลูเช่นเคยครับโดยครั้งนี้เขากล่าวไว้ว่าไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าผมเนี่ยเป็นสีน้ำเงินมาเสมอมันเป็นความฝันที่ผมได้ย้ายมาเล่นที่นี่ผมมาที่นี่เพื่อคว้าถ้วยแชมป์มากมายผมต้องการเป็นตำนานที่สโมสรที่น่าทึ่งแห่งนี้ผมมีแรงบันดาลใจเป็นเอ็นโกโลกองเต้และโคสมาเกเลเล่ครับหลังจากคำหวานของเขากับเชลซีได้เผยแพร่ลงบนโซเชียลครับต่างมีแฟนบอลไม่ใช่น้อยเลยนะครับได้ออกมาพูดแบบติดตลกแซวกันเล็กแซวกันน้อยว่าแบบแหมรักหลายทีมจังเลยนะแมนยูก็เป็นทีมในฝันเรอัลมาดริดก็เป็นทีมในฝันเชลซีก็ยังเป็นทีมในฝันอีกโอ้โหทีมในฝันเนี่ยเยอะแยะเหลือเกินสโมสรนี้ก็อยากเล่นด้วยสโมสรนั้นก็อยากเล่นด้วยซึ่งมันไม่ผิดเลยนะครับที่แฟนๆเนี่ยจะมาแซวกันเล็กๆน้อยๆกันแบบนี้เพราะคำพูดของเขาเนี่ยมันก็ชัดเจนแบบนั้นจริงๆนะครับแต่ลองนึกภาพในทางกลับกันครับจากเรื่องราวชีวิตของมอยเซส ไกเซโดครับกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เขาต้องผ่านความยากลำบากแสนเข็ญมาขนาดไหนครับจากเด็กย่านสลัมเป็นความหวังของครอบครัวเป็นลูกคนสุดท้ายที่จะทำให้ครอบครัวของเขามีชีวิตที่ดีขึ้นเมื่อสโมสรยักษ์ใหญ่ให้ความสนใจ ทีมที่จะนำพาเด็กยากจนคนหนึ่งประสบความสำเร็จในชีวิต มันจึงไม่แปลกหรอกครับที่สิ่งนั้นเนี่ยจะกลายเป็นความฝันของเขา ท้ายที่สุดนะครับก็ต้องมาดูกันว่านักเตะจอมปากหวานรายนี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จกับเชลซียุคใหม่มากน้อยขนาดไหน ผลงานในสนามและเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เองครับ และนี่คือทั้งหมดของขอบสนาม INSIDE ในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและทีมงานขอบสนามกันด้วยนะครับ วันนี้ตัวผมออฟแอปต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิป INSIDE ต่อไปครับ สวัสดีครับ